สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าหมูพาทำกิมจินะคะ อาหารเกาหลีนะคะ วันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ส่วนผสมของผักนะคะ วันนี้เราจะใช้ผักกาดขาวนะคะ หัวโตๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นหอม แครอท หัวไชเท้านะคะ ในส่วนของผักนะคะ ส่วนน้ำหมักผักกิมจิของเรานะคะ ก็จะมีน้ำปลาดี ขิง แอปเปิ้ล หอมหัวใหญ่ เกลือ แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกเกาหลีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ผักกาดขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแกนเขาออกก่อนนะคะ ผ่าอย่างนี้เลย แล้วก็ฉีกออกเราจะไม่ทำชิ้นเล็กมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผักเราจะสลดลงไปอีกนะคะ ถ้าเราเอาไปแช่ในน้ำหมักแล้วนะคะหลังจากที่เราหั่นผักกาดขาวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะไปล้างดินก่อนสัก2น้ำนะคะ ล้างดินเสร็จ เราจะเอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะให้ผักเขาสลดลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะก็คือผักกาดขาวที่เราหั่นแล้วก็เอาไปล้างดินออกก่อนนะคะแล้วก็เอามาแช่ในน้ำเกลือนะคะ นี่นะคะ น้ำที่เราแช่ผักอยู่นี้คือน้ำ1กะละมังนะคะ ละลายเกลือประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะแช่เขาไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่รอผักกาดขาวเรานะคะ เราก็จะไปเตรียมผักชนิดอื่นๆนะคะ หัวไชเท้าแครอทเราก็จะปอกแล้วก็ล้างหั่นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ต้นหอมเราก็จะเอารากออกแล้วก็ไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราจะนำมาแช่ในน้ำเกลืออีกนะคะ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนต่อไปนะคะ ระหว่างที่เราแช่ผักกาดขาวในน้ำเกลือนะคะ เราก็จะมาหั่นแครอทหัวไชเท้าอะไรก่อนนะคะ หั่นรอไปเลยนะคะ นี่นะคะก็จะหั่นประมาณนี้นะคะเพราะเราไม่ได้อยากให้เส้นเล็กมากนะคะแครอทหัวไชเท้าแล้วเขาจะหั่นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะหั่นผักนี้รอไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆหัวไชเท้าก็จะหั่นอยู่ประมาณนี้นะคะ ต้นหอมที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นนะคะหั่นเป็นท่อนเลยนะคะนี่นะคะประมาณนี้นะไม่สั้นมากเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่เครื่องหมักเข้าไปแล้วผักเขาก็จะสลดเหี่ยวลงกว่านี้นะนี่นะคะใส่รวมกันเลยนี่นะคะเราก็หั่นผักทุกอย่างครบแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาแช่ผักในน้ำเกลือนะคะน้ำสะอาด1กะละมังนะคะนี่นะคะใส่เกลือ1ช้อนเลยนะ เดี๋ยวเราใส่ผักลงไป หมดนี้เลยนะ เราจะแช่ ผักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะอันนี้ ผักกาดขาวเราแช่ 2-3 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าอันนี้เราจะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ให้ผักเขาสลดนะคะแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะคะ แช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำน้ำหมักกิมจิกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดู
เทน้ำลงไปเลยค่ะ ก็ประมาณนึงนะคะ ประมาณ150 ml นะคะ แล้วก็ แป้งข้าวเหนียว1ถ้วยนะคะใส่ลงไปเลย เราจะมากวนให้เขาสุกกันนะคะ ตอนนี้ยังใช้ไฟเบาอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเปิด ขึ้นให้เขาแรงกว่านี้นะคะ ให้แป้งละลายก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเราเปิด ไฟแรงนะคะแป้งเราจะเป็นก้อนนะคะยังไม่ละลายดีนะคะตอนนี้แป้งข้าวเหนียวละลายดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดเตานะคะ ใช้ไฟเบานะคะ คนจนแป้งเราสุกดีนะคะ เริ่มสุกก็เบาไฟได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ ยกออกจากเตาได้เลยนะคะ ระหว่างรอ แป้งข้าวเหนียวเย็นนะคะเราจะ เอาเครื่องทุกอย่างนะคะลงปั่นนะคะ หอมหัวใหญ่กระเทียมขิง ใส่เข้าไปให้หมดเลยค่ะ แอปเปิลนะคะ ใส่เข้าไปเลย วันนี้เราใช้แอปเปิลนะคะในการ ทำหัวเชื้อหมักนะคะแอปเปิลจะให้รสชาติหวานกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปนะคะประมาณ สัก150 ml นะคะ เติมน้ำปลานะคะใส่หมดเลย ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ พริกเกาหลีนะคะ อันนี้1ถ้วย ประมาณ100 กรัมนะคะเพื่อนๆถ้าใคร ไม่มีก็กะว่า1ถ้วยนะคะเกลือนะคะประมาณหยิบมือพอนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ปั่นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะรวมกัน โอเคน้ำหมักเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมทุกอย่างใส่ในกระมังนะคะเพื่อที่ จะได้เอาผักลงมาคลุกนะคะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวที่เรากวนไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้รสชาติที่ เผ็ดจัดจ้านหน่อยนะคะตามแบบฉบับการถนอมอาหารนะคะ เราจะเติมน้ำตาลทรายแดงนะคะ ไป2ช้อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คลุก น้ำหมักก่อนนะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลย นี่ก็ผัก กาดขาวเราก็สลดลงแล้วนะคะเพราะว่าเราแช่ในน้ำเกลือประมาณ3ชั่วโมงแล้วนะ นี่นะคะผักทุกอย่างเราใส่ลงไปเลย เราไม่ใส่น้ำใน ตัวเครื่องเทศที่เราหมักเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำในผักเขาจะคายตัวออกมาอีกนะคะ จะใส่แค่พอประมาณนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราคลุกไปเขาก็จะผักเขาก็จะยุบ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลย นี่ก็ผัก กาดขาวเราก็สลดลงแล้วนะคะเพราะว่าเราแช่ในน้ำเกลือประมาณ3ชั่วโมงแล้วนะ นี่นะคะผักทุกอย่างเราใส่ลงไปเลย เราไม่ใส่น้ำใน ตัวเครื่องเทศที่เราหมักเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำในผักเขาจะคายตัวออกมาอีกนะคะ จะใส่แค่พอประมาณนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราคลุกไปเขาก็จะผักเขาก็จะยุบลงไปอีกนะคะ ตักขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ คลุกน้ำหมักกับผักทั่วถึงกันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บใส่ภาชนะไว้เลยนะคะ นี่ก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับการทำกิมจิแล้วนะคะ ทำง่ายๆในแบบฉบับป้าหมูพาทำนะคะเดี๋ยวเราเก็บใส่กระปุกไว้นะคะอุณหภูมิห้อง1คืนนะคะถ้า เพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากก็ไว้ข้างนอก2คืนนะคะแล้วก็ใส่ในตู้เย็นถ้าชอบแบบพอดีก็อุณหภูมิห้อง1คืนเราก็ใส่ในตู้เย็นได้เลยนะคะพร้อมรับประทานค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ป้าหมูพาทำด้วยนะคะสวัสดีค่ะ